ถนนคสล บาสนา ละลมระไซ เส้นทางไปทุ่งมนนะครับไปสภ.ทุ่งมน เส้นทางชำรุดเสียหาย เป็นหย่อมๆเป็นจุดๆตลอดเส้นทาง จุดบริการประชาชนสภ.ทุ่งมน บ้านละลมระไซ จากจุดซุ้มประตูบ้านบาสนาแห่งนี้ เป็นเส้นทางไปสู่ บ้านดงยาง บ้านคลอง วัดหลวงปู่หงหลวงปู่คี และสภ.ทุ่งมน นายกครับถนนคอนกรีตคสล บาสนานี้ อยู่ในความดูแลของใครครับ
ตรงนั้นเราจะเรียกว่าเส้นหน้าปั๊มแก๊สเก่านะครับ มันก็จะเริ่มต้นจาก ตรงถนนเส้น24ตรงป้อมยามทุ่งมนเนาะและยาวเข้าไปทางบ้านดงยางนะครับ ระยะทางที่ ของเทศบาลนิคมรับผิดชอบก็ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ เดิมทีถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ทางอบจ.จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมาสร้างให้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ โดยการประสานงานจากท่านสจ.ในพื้นที่สมัยนั้นนะครับ แล้วก็ได้มอบให้เทศบาลเป็นผู้ดูแลนะครับ แต่เนื่องจากว่า ตอนนี้เกิดปัญหาก็คือมีสภาพที่ชำรุดเสียหายมีหลุมมีบ่อค่อนข้างเยอะนะครับ ทางเทศบาลนิคมก็เลยได้ประสานงานไป ทาง กองช่างนะครับของอบจ.นะครับ ให้ออกมาประมาณการนะครับ เพื่อจะทำการซ่อมแซม ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการนำเข้าสู่แผนระดับอำเภอนะครับแล้วก็จะเข้าไปพิจารณาในคณะกรรมการระดับอำเภอของอบจ.อีกทีหนึ่งครับ ครับผม
เส้นทางบาสนาดงยางบ้านคลอง ทุ่งมน ถนนคสลแตกเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ หน้าปูนหายหมดครับเหลือแต่ หินโผล่ออกมาเป็นก้อนๆแบบนี้ ตลอดระยะทาง ถนนคอนกรีต เป็นหลุมเป็นบ่อ น้ำขังแบบนี้ อยากฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางนี้ครับ
ครับก็ต้องขอให้พี่น้องนะครับที่ใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าทางเทศบาลนิคม ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับกำลังดำเนินการนะครับตอนนี้กำลัง ส่งเอกสารเข้าสู่คณะกรรมการระดับอำเภอเรียบร้อยนะครับเพื่อบรรจุเข้าในแผนนะครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับท่านผู้บริหารนะครับของอบจ.แล้วนะครับท่านก็รับปากว่าท่านจะช่วยดูแลตรงนี้ให้นะครับเนื่องจากว่า ถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงนะครับเราก็เลยต้องขอให้อบจ.มาช่วยจัดการให้นะครับ มันก็จะมีเส้นทางที่สามารถหลีกเลี่ยงความขรุขระได้นะครับก็คือเส้นทางของหมู่บ้านบัสนานะครับทะลุออกมาตรงข้างปั๊มบางจากตรงใกล้ๆวิทยาลัยการอาชีพตรงนั้นก็เป็นเส้นรองที่สามารถ หลบหลีกจากเส้นทางที่ชำรุดได้นะครับ
นี่คือสภาพถนนคสล.บ้านบ๊ะสนา ตำบลปรือ อำเภอปราสาท แตกเป็นหลุมเป็นบ่อ